โอเค วันนี้จะเล่าให้ฟังพี่ปิ้น
บึ้ม
อย่างที่รู้ก็คือมี skin ใหม่เข้าสีขาวตัวนี้ถูกต้องไหม
อ่าใช่
เสร็จปุ๊บมันมีตู้ใหม่เข้ามาก็คือคนนี้ผมมีลูกแดงอยู่8ลูก ผมก็บ่นกับคุณเจมว่ากดแม่งไปเถอะ8ลูกไหนๆก็มาแล้วไปรับในกิจกรรม1ลูกก็ได้มา9ลูก กดไปเลย9ลูก
แล้วเป็นยังไง
ออกเลยครับ
เอ้ย
9ลูกออกหลิน
เอาเรื่องนะเอาเรื่องเรานี่ไม่ธรรมดา
มาอันนี้ผมจะกดตู้ขาวบริสุทธิ์เพื่อที่จะเอา skin ของน้องคนนี้ครับผม skin ขาวบริสุทธิ์
กาชาเราจะขาวไหมเดี๋ยวก็รู้ ตื่นเต้นก็เปิดตัวอีก
ไปพร้อมยังไป
อ่าลูกกาชาขาว
Let's go โอ้โหไม่ออกอะไรเลยเหรอจริงปะเนี่ยไป Let's go อะไรมา
อะไรอะ
อะไรอ่ะเอ้ยแช
อะไรหายไป
ทมา
แชทสวยเหรอ
แชทสวยพี่พิน
เอ้ยสีขาว
แต่กูต้องการตัว
ได้ตัวคือจบไม่มา
โอ้ยพิน ล้างตู้ปะเนี่ยหลง
ไม่รอด เฮ้ยอะไรหายไป
เฮ้ยอะไรหาย
อะไรหายไป
อะไรฮะเอ้ยกรอบรูป
ค่อยๆมาทีละอันเออเดี๋ยวตัวก็มา
อ้าว
โหลดนาน
อ๋อยังไม่ได้กด
อ๋อเมื่อกี้ซื้อเมื่อกี้ซื้อ
ยังไม่ได้กดโอ้โหพี่บินล้างตู้จริงจังนะเนี่ย
อุ้ย หืม จะหมดแล้ว
โอ้ย
ไหนไหนเหลือเยอะไหมเหลือเยอะไหมข้างล่าง
1 2 3 4 5เหลือ5ลูกแล้ว
อันนี้นี่คือล้างเหรอ
ล้างครับพี่ปิน
ทีละเม็ดแม่ทีละเม็ด
ทีละเม็ดเหรอ
ซื้อไปแล้ว
ทีละเม็ด
อย่าบอกนะว่าเม็ดสุดท้ายน่ะ
1 2
เม็ดสุดท้าย
<laughs> 3
อ่ะเดี๋ยวดูรูปโปรไฟล์หรือตัว
4
ชัดเจน
กูแคปจอได้ไหม
ล้างของแท้
โอ
เม็ดสุดท้าย้
ย
นี่หมดแล้วเหรอ9,000กว่าเจมเนี่ย ถึงเหรอถึงป่ะ
ถึงไม่เป็น
น้ำตาจะไหล โอ้ย
เม็ดสุดท้ายของจริง